สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ขออนุญาตมาแบ่งปันข้อมูลที่น่าสนใจนะครับในส่วนของสยามรัฐได้พาดหัวข่าวไว้น่าสนใจเลยนะครับรัฐบาลครับยกระดับสวัสดิการผู้ที่มีรายได้น้อยถึงกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะฮะก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะว่ามีเนื้อหาใจความสาระสำคัญอย่างไรบ้างนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันครับโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับได้สานต่อแนวทางการพัฒนาครับระบบสวัสดิการเพื่อผู้ที่มีรายได้น้อยและประชาชนกลุ่มเปราะบางตามนโยบายนะครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะโดยเฉพาะการช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลดภาระค่าใช้จ่ายครับให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยนะครับ สิบสี่จุดหก ล้านคนนะครับเช่นการซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคก๊าซหุงต้มนะครับค่าโดยสารสาธารณะ โดยในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยนะครับเมื่อย้อนไปปี หกสอง ใช่ไหมครับรัฐบาลเนี่ยนะครับได้จ่ายเงินเพิ่มให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เป็นเวลา สอง เดือนนะครับเพื่อพยุงการบริโภคของประชาชนนะห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ถือบัตรห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ช่วยเหลือนะครับการเลี้ยงดูบุตรของผู้ถือบัตรครับสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะนอกจากนี้ยังออกมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนคือมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าให้กับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปาให้กับผู้ที่ใช้น้ำไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และมาตรการชดเชยนะครับเงินจากภาษีมูลค่าเพิ่ม เมื่อผู้ถือบัตรจ่ายค่าสินค้าหรือบริการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยโอนเงินเข้ากระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์นะครับรวมพักชำระหนี้แก่ผู้ที่ถือบัตรนะครับเป็นระยะเวลา สอง ปีด้วยกันนะครับและยกระดับร้านค้าธงฟ้าพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับมีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ราย นะครับเกิดจากการใช้จ่ายผ่านบัตรมากกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับนั่นคือปี หกสอง ที่ผ่านมานะครับในส่วนของปี หกสาม เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับในช่วงของโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยรัฐบาลได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาทต่อคนนะถ้าใครจำได้แล้วก็เพิ่มวงเงินซื้อสินค้าอุปริโภคบริโภคระยะที่หนึ่งอีก ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือนด้วยกันเนี่ยครับจากนั้นนะครับในปีล่าสุดคือปี หกสี่ นี้เนี่ยนะครับผู้ถือบัตรยังได้รับเงินช่วยเหลือ เจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับตามโครงการเราชนะ และนะครับได้รับวงเงินซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคระยะที่สองอีกห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสามเดือนด้วยกันนะครับ สำหรับนะครับประชาชนกลุ่มเปราะบาง รัฐบาลจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดใช่ไหมครับตั้งแต่หกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน ปรับเบี้ยความพิการระยะที่หนึ่งนะนะครับมันแบ่งเป็นสองระยะ ปรับเบี้ยความพิการระยะที่หนึ่งนะครับจากแปดร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยนะครับเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนั่นคือระยะที่หนึ่งนะครับส่วนระยะที่สองเนี่ยนะครับก็น่าสนใจนะครับก็กำหนดอัตราเบี้ยขั้นต่ำนะ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับแล้วก็สูงสุดนะครับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะครับวงเล็บนะกรณีที่มีความยากลำบากนะครับทางการเงินนะครับให้สมทบเพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็กรณีที่มีความพิการระดับรุนแรงนะครับยังสามารถสมทบเพิ่มได้อีก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือน และก็ยังจ่ายเงินอุดหนุนตามโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทนะครับต่อคนต่อเดือนจนอายุครบหกปีนะครับโดยในปีหกสามเนี่ยได้เพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณจากปีก่อนหน้าถึง เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบจุดแปดเจ็ด ล้านบาทนอกจากนี้ประชาชนกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กผู้พิการและผู้สูงอายุครับยังได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลในช่วงของโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยนะครับอีกคนละ สามพัน บาทนะครับนี่ก็เป็นภาพสรุปนะครับในในการแบ่งปันและก็ขยายความนะครับตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม แล้วก็ หกสี่ ในปัจจุบันนะครับมีวิวัฒนาการและการยกระดับนะครับสวัสดิการของผู้ที่นะฮะต้องบอกว่ามีรายได้น้อย จนไปถึงกลุ่มเปราะบางที่เราสู่กันฟังตะกี้นี้เนี่ยนะครับก็โอ้โหก็ถือว่าถ้าดูภาพรวมเนี่ยนะครับก็มีการยกระดับพอสมควรเลยเดี๋ยวยังไงตามต่อนะครับหลายท่านก็มีคำถามอยู่ว่าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับอยากจะให้มีการทบทวนสิทธิ์ใหม่นะครับรวมไปถึงการเปิดนะครับกว้างขึ้นให้กับกลุ่มที่เขายังนะครับไม่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็มีหลายเสียงนะครับจากสมาชิกแบ่งปันเช่นเดียวกันว่าในส่วนของกลุ่มที่นะครับถือบัตรสวัสดิการในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังมีกลุ่มนะครับที่เขาเรียกว่ายังไม่ได้เขาเรียกว่าจนจริงอ่ะนั่นก็เป็นลักษณะนะครับที่ที่แบ่งปันข้อมูลกันมาเดี๋ยวยังไงนะครับเราตามต่อในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะมีในเรื่องของการเปิดทบทวนสิทธิ์รวมไปถึงการเปิดใหม่เนี่ยนะครับซึ่งถ้าเราดูณตอนนี้เองเนี่ยนะครับแนวโน้มก็นะครับในส่วนของปีนี้ถ้าเราเห็นนโยบายที่ประกาศออกมาจากทางรัฐบาลเนี่ยนะครับในส่วนของการทบทวนสิทธิ์แล้วก็การเปิดรับสมัครนะในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับก็แทบจะน้อยมากนะครับจริงๆก็ อาจจะไม่มีได้ซ้ำนะครับในปีนี้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อในต้นปีหน้านะครับว่าจะมีนโยบายนะครับในส่วนของการทบทวนสิทธิ์แล้วก็ในเรื่องของการเปิดนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยอย่างไรนะครับผมนะก็เดี๋ยวติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต่อเนื่องนี่คือเป็นภาพรวมครับที่นำมาสรุปแบ่งปันนะครับในเรื่องของการยกระดับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ช่วยเหลือสำหรับกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยจนถึงกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุตามลำดับนะครับภาพวิวัฒนาการตั้งแต่ หกสอง หกสาม รวมไปถึง หกสี่ ในปัจจุบันนะครับว่ามันมีการปรับปรุงและเพิ่มเติมในเรื่องของการช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะครับก็มีข้อมูลประมาณนี้เดี๋ยวอย่างไรนะครับอย่างที่แจ้งไปให้กับทุกท่านรับทราบว่าจะมีการเกาะติดและนะครับตามติดให้กับทุกท่านได้รับทราบความคืบหน้านะครับของการยกระดับนะครับสวัสดิการกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยจนถึงกลุ่มเปราะบางนี้อย่างต่อเนื่องนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ